สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง SquidMan.exe นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคนะครับ ในการใช้โทรศัพท์มือถือทำให้กลายเป็นรีโมทสิ่งต่างๆ ที่มีอินฟราเรดครับผม หลายๆคนที่มีโทรศัพท์มือถือ Xiaomi เนี่ยครับ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าด้านบนของโทรศัพท์มือถือ Xiaomi นะครับ ในหลาย ๆ รุ่นที่ออกมาใหม่ ๆ นะครับ ก็จะมีช่อง ir blaster นะครับ หรือเป็นจุดดำๆตรงนี้เนี่ยครับ หลายๆคนก็จะเคยเห็นว่าเออปกติมือถือก็จะมีแค่ช่องไมโครโฟนอยู่ข้างบนนะครับ แต่มือถือ Xiaomi ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ก็จะมี ir blaster มาให้ครับผม ทีนี้เนี่ยเจ้า ir blaster ตัวนี้เนี่ยครับ มันมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูครับ ในกลุ่มเมนู Tools ของ Xiaomi นะครับ หลาย ๆ คนที่มีมือถือก็จะมีกลุ่มนี้อยู่นะครับ ให้เราลองกดเข้าไปในกลุ่ม Tools ครับผม มันจะมีหลาย ๆ ตัวเลยครับ รวมถึงตัวที่ชื่อว่า Mi Remote ตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีเขียนว่า Mi Remote อาจจะมีลักษณะไอคอนที่คล้าย ๆ กันนะครับ เป็นคล้าย ๆ แบบนี้เลยครับ ให้เรากดเข้าไปครับ พอเข้าไปใน Mi Remote นะครับ ปกติจะไม่มีไอคอนของอุปกรณ์พวกนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นว่างๆนะครับ ให้เรากดบวกนะครับผม พอกดบวกออกไปปุ๊บ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวี Mi ทีวี หรือจะเป็นทีวีธรรมดาครับ เป็น box ต่างๆ Air Conditioner ครับผม พัดลม smart box แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับลำโพงนะครับ เครื่องเล่น ดี วี ดี โปรเจคเตอร์ ดาวเทียมของจีนนะครับ หรือแม้กระทั่งกล้องนะครับผม สมมุติว่าผมเข้าไปในทีวีนะครับ เขาก็จะให้ตั้งชื่อห้องขึ้นมาครับ อาจจะตั้งชื่อว่าห้องนอนก็ได้ครับ ตอนนี้ผมตั้งชื่อว่าห้องนอนนะครับ แล้วก็สร้างห้องใหม่ขึ้นมานะครับผม ทีวีเนี่ยครับ ปกติก็จะมีทีวีดังๆนะครับโผล่ชื่อขึ้นมาตามนี้ครับ แต่ถ้าใครไม่มีชื่อของทีวีที่มีอยู่ในบ้านนะครับ อยู่ในรายการตรงนี้ ให้เรากดไปที่ตรงนี้ครับ Show all brands มันก็จะมีหลาย ๆ ยี่ห้อเลยครับ คราวนี้ยี่ห้อก็จะเยอะมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนถ้าเราขี้เกียจหาเนี่ยครับ เราสามารถพิมพ์หาได้ในนี้ครับ เช่น ยี่ห้อ ผมยกตัวอย่างยี่ห้อ ที ซี แอล แล้วกันนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็จะขึ้นยี่ห้อ ที ซี แอล มานะครับ เราสามารถกดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มสีเขียว ถ้าใครที่เป็นเหลือบๆอย่างนี้ ก็กดลงไปได้ครับ หรือถ้าใครที่มีปุ่มตรงนี้ ปุ่มสีเขียวตรงนี้ มันจะเป็นปุ่มโอเค ก็กดเข้าไปครับ แต่ส่วนของผมก็จะเป็นทีวี Samsung นะครับผม ผมก็จะทำการเพิ่มครับ ทีวีครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปที่ My Room ครับ เลือกยี่ห้อ Samsung นะครับ แล้วกด next ครับผม พอกด next ไปปุ๊บเนี่ยครับ เขาก็จะขึ้นคำว่าให้ลองกดครับ button หนึ่ง ถ้ากดแล้วทีวีเปิดนะครับ ลองดู ผมก็จะลองกดนะครับ พอกดไปปุ๊บทีวีก็จะติดแล้วครับ เรียบร้อย คราวนี้เขาถามว่าทีวีเปิดแล้วใช่ไหม ถ้าใช่ให้กด yes ครับ คราวนี้เนี่ยครับ มันก็จะรู้แล้วว่าทีวีตัวนี้คือตัวไหนนะครับผม ก็จะขึ้นรูปรีโมททีวีขึ้นมานะครับ โดยอุปกรณ์ในการควบคุมนะครับ ก็จะมีทั้งปุ่ม power ครับ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนช่อง ปิดเสียงนะครับ ปุ่ม source นะครับผม เมนูต่างๆ ขึ้นลงซ้ายขวาครับ เปลี่ยนช่อง หรือแม้กระทั่งปุ่มลัดครับ รวมถึงปุ่มตัวเลขนะครับ ก็มาด้วยนะครับผม แล้วก็ปุ่มที่เป็นแบบลักษณะพิเศษนะครับ ที่อยู่ในฟีเจอร์รีโมทต่างๆนะครับ ก็จะตามมาด้วย บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ เจ้า ir blaster ตัวนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้ มันก็จะทำงานคล้ายๆกับอินฟราเรดตรงนี้ครับ ของรีโมทคอนโทรลครับผม ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจครับว่ามันทำงานได้ยังไง ตอนนี้ผมขอไม่เปิดช่องสัญญาณทีวีนะครับ ผมลองกดปุ่ม volume ดูครับ เห็นไหมครับ พอเรากดเพิ่มหรือลดเสียงนะครับ กดค้างไว้ก็ได้ครับ จะสังเกตว่าเสียงก็จะลดลงตามที่เรากดครับผม เนี่ยครับ พอผมกดลดเสียงมันก็จะลดตามเห็นไหมครับ หรือจะลองกดเพิ่มเสียงดูครับ มันก็จะเพิ่มตามที่เรากดลงไปนะครับ กดค้างก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ลดลงแบบนี้ ครับผม สามารถที่จะกดเปลี่ยนช่องได้ครับ แบบนี้เลยครับ ขึ้นหรือลงก็ได้ครับ เนี่ยครับ ปรับช่องลง ลองกดปุ่มซอสดูนะครับ นะครับ ก็จะขึ้นลักษณะของช่องต่างๆนะครับ ว่าจะเชื่อมต่อช่องไหน กด Info ครับ ก็จะบอกช่องที่เราเปิดอยู่ณขณะนั้นนะครับ หรือจะลองกดปุ่มเมนูนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น setting ต่างๆของตัวทีวีครับผม เราสามารถที่จะกดลูกศรนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาเพื่อเข้าไปเลือกเมนูได้ครับ หรือโอเค สามารถปรับได้เหมือนมีรีโมทจริงๆเลย โดยขณะที่เรากดเนี่ยครับ ระหว่างที่เรากดปุ่มมันจะมีการสั่นนะครับ ทุกครั้งเพื่อ take action บอกว่าเราได้กดปุ่มนั้นลงไปแล้ว โดยจุด ir blaster ข้างบนเนี่ยครับ ถ้ายิ่งห่างจากทีวีเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีระยะที่จะทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยครับ ไม่มีจุดบังตามากขึ้นนะครับ ขอแค่ไม่มีจุดบังตาครับ เล็งไปให้โดน ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้แล้ว หลังจากที่เราทดสอบกับทีวีไปแล้วนะครับ ก็กดปิดทีวีได้เลยครับ ทีนี้เรามาลองกับแอร์มั่งดีกว่าว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ กดบวกนะครับ เพิ่มเป็น Air Conditioner ครับ เอ ซี ยี่ห้อนะครับ Mitsubishi หายากก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไปได้เลยครับ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi มี สอง แบบนะครับ คือ Mitsubishi Electric และ Mitsubishi Heavy Industry นะครับผม อันนี้บนเครื่องแอร์ผมเขียนว่า Mitsubishi Electric นะครับ ผมก็เลือก Mitsubishi Electric ครับ คราวนี้เขาบอกว่าให้เราชี้รีโมทไปที่ Air Conditioner นะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าปล่อยนะครับ ถ้าเครื่องแอร์เนี่ยตอบสนอง อ่าผมลองกดดูครับ กดปุ๊บ แอร์ปิดแล้วครับ เขาถามว่าเครื่องแอร์เนี่ยตอบสนองไหม เรากดตอบ yes ครับ คราวนี้เขาให้ test อีกปุ่มหนึ่งครับ คือกดไปที่แอร์ครับ แล้วกด off อ่า คราวนี้กดไปปุ๊บ แอร์ปิดแล้วครับ เรียบร้อยเลยอย่างที่เห็นเลยครับ แอร์กำลังปิดตัวอยู่ ในนี้เขาถามว่าแอร์ปิดตัวแล้วใช่ไหม เราก็ตอบว่าใช่ครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็เซตไว้นะครับว่าเป็นห้องนอนก็ได้ครับ bedroom นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อเรียบร้อยครับ เราก็จะได้รีโมทแอร์บนมือถือมาแบบนี้ครับ เราลองกดเปิดดูนะครับ เรียบร้อยครับ แอร์เปิดแล้ว อุณหภูมิก็บอกมาแล้วครับ นี่คืออุณหภูมิที่เราเซตไว้กับเครื่องแอร์นะครับ ตอนนี้คือแอร์เปิดแล้วเรียบร้อยครับ อย่างที่เห็นเลยว่ามันมีการขยับอยู่นะครับ เราสามารถกำหนดได้ครับว่าจะเป็น speed แบบไหนนะครับ เอาลองปรับ speed ดูครับ จิ้มไป มันก็จะมี speed auto นะครับ low normal high นะครับ อ่ะผมลองปรับไปเป็น low อ่ะลองปรับไปเป็น low ดูนะครับ เนี่ยครับ เสียงแอร์ก็จะเบาลงทันที พอปรับไปเป็น high นะครับ แบบนี้ high นะครับ แรงสุด แอร์ก็จะทำงานแรงขึ้นมาทันทีครับ ตอนนี้อุณหภูมิแอร์เป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับ เราจะปรับลงนะครับ เป็น ยี่สิบห้า ครับ โดยจิ้มไปที่ข้างบนครับ มันก็จะมีเสียงตอบสนองครับ ปิ๊บปิ๊บตามที่เรากดลงไป โหมดเราสามารถกดได้ครับว่าจะเป็น auto fan ความชื้นนะครับ เรากดปุ่มไหนเราชี้ไปที่แอร์นะครับ มันก็จะทำงานแบบนั้นแบบนี้ครับ โหมด cooling ครับ นอกจากนี้เนี่ยครับเราสามารถที่จะปรับ speed นะครับได้แล้ว ทิศทางก็ปรับได้ครับ ทิศทางทิศทาง direction นะครับของตัวใบแอร์นะครับ ใบที่อยู่หน้าแอร์เราสามารถกดได้ครับ กดไปปุ๊บเนี่ยครับ เห็นไหมครับ แอร์ก็จะมีเปลี่ยนทิศทางไปครับ ทางตรงครับ ลงล่าง ขึ้นข้างบนครับผม ตามนี้เลย เพียงแค่เรากดลงไปบนตัวรีโมทนี้ครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถตั้งเวลาได้นะครับ ตรงนี้ครับ กด timer เข้าไป ก็จะตั้งเวลาปิดได้ครับ ว่าจะปิดในอีกกี่นาที สมมุติว่าผมตั้งไว้ว่าจะปิดในอีกประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะกดลงไปเป็น สิบสอง ชั่วโมง อ่า ประมาณนี้ครับ สิบสอง แล้วก็กดเนี่ยครับ ตั้งเวลาปิดนะครับ กดไปปุ๊บ ส่งไปที่รีโมทแอร์ครับ กดตึ๊ด พอกดไปเนี่ยครับ แอร์ก็จะส่งเสียงติ๊ด แล้วก็จะมีปุ่มขึ้นมาครับว่า cancel timer ไหม ถ้าไม่ cancel ก็กด exit ไปได้เลยครับ ตอนนี้แอร์ก็จะตั้งเวลาปิดเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าเราสามารถใช้มือถือ Xiaomi นะครับ ในการควบคุมอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าต่างๆ ที่มี อินฟราเรดนะครับ เซนเซอร์ โดยการใช้ ir blaster ที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับ ยิงไปควบคุมสิ่งต่างๆได้นะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงครับ ก็คือเวลาที่รีโมทของเราเนี่ยครับ วางอยู่ที่อื่น วางอยู่ไกลๆมือเราเนี่ยครับ เราสามารถหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็เลือกเครื่องไฟฟ้าที่เราต้องการควบคุมครับ แล้วก็กดควบคุมมันได้เลยทันที ไม่ต้องเสียเวลาลุกขึ้นไปหยิบรีโมทนะครับ ก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างสะดวกดีทีเดียวนะครับ ในการใช้งานกับของแถมที่แถมมากับมือถือนะครับผม ตัวนี้เป็น Xiaomi Mi Note สิบ Lite หรือ Xiaomi Mi Note สิบ Lite นะครับ แต่รุ่นต่ำกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Xiaomi รุ่นเก่าๆอะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามจะเป็น Xiaomi หรือ Redmi นะครับ ต่างก็จะมี ir blaster ที่ส่วนข้างบนด้วยกันเกือบทั้งหมดเลย ก็ลองดูครับ ถ้าใครมีมือถือที่มี ir blaster นะครับ ก็ลองเอามาประยุกต์ใช้งานดูนะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์เวลาเราใช้โทรศัพท์มือถือในบ้านมากขึ้นแน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม แล้วพบกันใหม่สำหรับครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย